สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแตนนะคะ ส่วนตำบลแตน นะคะ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งก็คือเป็นศาลปู่ตาที่มีชื่อว่า
พระจุเปรียบแตนใต้
เขาเรียกว่าศาลปู่ตาใต้อยู่
ปู่แตนใต้แตนบ้านแตน
อันนี้ก็แปลว่าทางที่เหนืออยู่ทางนู้น
อันนี้ทางเหนืออันนี้ทางใต้
เหนือทางนี้ทางใต้ แล้วศาลที่อยู่ ตรงน้ำชลประทานนะคะ
อันนั้นตะวันออกหัวทิศตะวันออก
ตะวันออกที่ตะวันออกนะ แล้วก็ศาลใหญ่ล่ะคะ
ปู่ตาบ้านแตนอยู่ตรงกลางทิศเหนือเนี่ยอยู่ตรง
อยู่ทางทิศเหนือ
เหนืออันนี้ทิศใต้
เดี๋ยวอยากให้พระอาจารย์ได้เขียนพิมพ์ไปให้โยมด้วยว่าที่อยู่ตรงน้ำสระน้ำนะทางทิศไหน ที่อยู่ในหมู่บ้านใหญ่อยู่ทางทิศไหน
ครับ
แล้วก็อยู่ที่ที่อยู่ทางทิศไหนเนาะที่นี่จะเป็นลักษณะยังไงคะพระอาจารย์ช่วยแนะนำด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็น
เอ๊ะทำไมถึงทำเหมือนพระพุทธรูปจังเลย
ก็
เป็นมีเต่าด้วยนะ
คงเป็น ลักษณะเราคงสร้างขึ้นน่าจะสร้างมาใหม่ไม่แน่ใจนะ
เออเป็นสร้างมาใหม่แต่ว่าทำไมถึงสร้างเป็นรูปพระพุทธรูปล่ะ
เพราะว่า ถ้าเป็นคือความเชื่อของคนเรามัน แต่ว่าปู่ตาก็คิดว่าส่วนหนึ่งเป็นปู่ตาแต่ในความจริงแล้วก็เป็นเหมือนกับพระพุทธรูป
ที่คนใช้กราบใช้ไหว้ใช้บูชาตามพื้นที่ต่างๆว่างั้นเถอะ
ใช่กราบเพราะว่าส่วนมากชาวบ้านก็ ใช่ ใช่
อ๋ออย่างนั้นก็แปลว่าเหมือนลักษณะเราเห็นศาลเราเห็นปราสาทโบราณที่คนโบราณเขาสร้างไว้ตามที่ต่างๆเขาก็จะไว้พระศิวะไว้อะไรก็ให้เขาได้ไหว้พระศิวะนั่นแหละเนาะ
มันคิด ใช่ สมัยก่อนอาจจะเป็นถ้าเป็นปู่ตาทั่วไปนะชาวบ้านจะทำสมัยก่อนจะไม่มีรูปปั้นนะบางทีก็เป็น
อื มๆๆโล่ง
ทำเป็นไม้ตัดเป็นรูปคน
ๆค่ะ
เหมือนกับตายายแบบนั้นน่ะ
อะฮะ
ศาลตายาย
นี่ก็จะเป็นรูปของเหมือนเป็นพระพุทธรูปนะคะแล้วก็จะเป็นช้างม้าแล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีบทบาทที่สำคัญมากเลยก็คือ
เกี่ยวกับ
แต่
การขอ การทำมาหากินกับการปลูกพืชการเกษตรต้น
อ๋อ ศา
ก็จะลงมือปักดำ
ลนี้ก็คือจะมีบทบาทในเรื่องของการ เดือนหกชาวนาลงทำมาหากิน
6 ค่ำขึ้น6ค่ำเดือน6
ขึ้นหกค่ำเดือนหกก็คือจะทำการหว่านไถปลูกแล้วก็ขอความอุดมสมบูรณ์นะคะขอในเรื่องของการทำไร่ไถนาเกิดความเป็นสิริมงคล
ทุกปี มาไหว้ก็จะใช้คางไก่เขาจะเสี่ยงทายกับคางไก่
อ๋อเขาจะเอาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนี้เสี่ยงทาย
อ๋อจะมีคางไก่นะคะจะมีการเสี่ยงทายที่นี่บริบทศาลที่นี่โดยรอบนะคะก็จะเป็นโคกเก่าเนาะจะเป็นโคกเก่าแล้วก็มีต้นไม้นะคะต้นขี้เหล็กเกิดท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็จะมีศาลแล้วศาลที่นี่นี้เขามีการเลือกแต่เดิมไหมคะท่านอาจารย์เขามีการเลือกว่าปู่ตาจะอยู่ที่นี่อะไรอย่างนี้ไหม
คางไก่ ไม่ใช่เป็นของดั้งเดิม
อ๋อ
ตามที่ดั้งเดิมแต่เขาอาจจะเราอาจจะมาเปลี่ยน โครงรูป
โครงสร้างแต่ว่าที่เดิม
โครงสร้างเพราะตามยุคตามสมัยของเก่าจะพังไปอะไรทำนองนี้
อ๋อ อ๋อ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  ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นที่เดิมเป็นที่แบบโบราณเลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าทางขึ้นนี้จะมีเต่าทำไมถึงมีเต่าล่ะคะท่านอาจารย์
เต่านี้ความเชื่อของชาวบ้านแตนชาวกุยนะส่วนหนึ่งก็อายุยืน
อืม อ๋ออายุยืน
แล้วก็ การเซ่นไหว้ปู่ตา ในชุดนี้แหละจะมีเหมือนเดี๋ยวก็ไปถามอาจารย์วิไลทีหนึ่งว่าทำไมเขาต้องเอาเต่ามาเซ่นไหว้มาอะไรนี่
อืมอืม อืม
ส่วนหนึ่ง ถ้าเจออาจารย์ก็
ถ้าเจอกันเราก็จะได้ถามแค่ประเด็นแล้วก็อาจจะใช้ระยะเวลาสักประมาณ10 นาที
อ่า
ที่จะอยู่กับท่านแต่ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอปราชญ์ที่เป็นระดับด็อกเตอร์นะคะที่เขียน
กับวิชาการด้วย
เรื่องนี้ที่เป็นนักวิชาการท้องถิ่นแล้วก็ท่านเป็นระดับด็อกเตอร์ด้วยเนาะอาจารย์ด็อกเตอร์วิลาศนะคะท่านจะให้ข้อมูลเราว่าศาลนะคะในอยู่บริบทของบ้านแตนแต่ละศาลมีบทบาทอย่างไรมีหน้าที่อะไร
ใช่
และในแต่ละศาลนะคะที่สร้าง symbolic อย่างเช่นเป็นเต่าเป็นอะไรเนี่ยชาวกูยเขามีความเชื่อว่าอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ